ก็คือรัฐบาลองค์กรทุกองค์กรในอเมริกาเนี่ยคำนวณมาแล้ว
ครับ
และสรุปได้ว่า EV เนี่ยสร้างมลพิษมลภาวะมากกว่าทุกชนิดในโลกครับ
อืม
การที่จะสร้างรถ EV คือ EV เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงแค่ EV เราพูดถึง Wind Turbine ด้วย
อืม
เราพูดถึงโซล่า
พลังงานกังหันลมเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับ เราพูดถึงโซล่าด้วย
ครับ
คือฟังแบบพื้นๆเนี่ยสมมุติผมใช้ EV
ครับ
ขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งอย่าเพิ่งลืมสิ่งที่จะพูดนะโอเค
อ่า ครับ
EV เนี่ยถามว่าเทียบกับรถสันดาปเนี่ย EV ดีกว่าไหมดีกว่าแน่นอน ดีกว่าไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม
สบายกว่าเงียบนะแอร์เย็นกว่าทุก
เทคโนโลยีใหม่ๆอัดมา
เทคโนโลยีใหม่ๆใหม่ๆดีกว่าหมดนะ
อืม
ถ้ามีคนถามผมว่ารถรุ่นไหนดีที่สุดคำตอบของผมฟังให้ชัดเลยนะครับ
ครับ
คือรถที่กำลังจะออกมาอ่ะสมมุติว่าตอนนี้ EV อยู่ไปซื้อรถสันดาปผลิตปี
ครับ
2000 อยู่ไปซื้อ EV ผลิตปี 2025 ไม่ต้องเทียบ
อืม
EV แม่งทั้งนั่งสบายแรงกว่าทุกอย่างดีกว่าหมด แต่ถ้าเกิดอยู่ไปขับ EV ปี 2000 เหมือนกันล่ะ แต่ขับเบนซิน 2025 ล่ะ
อืม
ให้ลดราคาล้านหนึ่งเท่ากันด้วย 2025 ก็ต้องดีกว่าปี 2000
อ่ะถูกต้องใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นผมได้เห็นคอมเมนต์ที่ผมบอกว่าดีดี EV ดีกว่ารถนั้นดีคือรถที่ดีกว่าคือรถที่ยังไม่ออกมากำลังจะออกมาปีหน้าหรือปีต่อไป
อืม ครับ
นั่นคือรถที่ดีที่สุด
อืม อืม
นะครับไม่ doesn't matter ว่าจะเป็นเครื่องเบนซินดีเซลไฟฟ้าใช่อะไรนะไฮโดรเจนไม่ใช่เป้าหมายคือรถที่ดีที่สุดคือรถที่กำลังจะออกมาวันพรุ่งนี้